เคนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ทำการตกปลาแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยระบบใหม่นะครับ แบบดีมากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับเฮ้ยดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ตกปลาแบบใหม่นะครับผมของเซิร์ฟ IRONPIE นะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยดีมากเลยนะครับตอนแรกมีเซิร์ฟ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nano X2 นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ IRONPIE City Roleplay นะครับทุกผู้ชมนะโอเคนะครับผมระดับแรกนะครับอย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้กันด้วยนะจ๊ะกดต่อยเข้าไปเลยนะครับผมนี่ของขวัญที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นเงิน 5,000 พิซซ่า 5 น้ำเปล่า 5 มือถือฟรี 1 เครื่องนะครับแล้วก็ได้กระชาปองฟรีคนละ 1 ลูกได้หมัดไฟด้วยนะครับเข้ามาที่กระเป๋านะครับผมก็จะได้กระชาปองนะครับคนละ1ลูกจะเป็นกระชาปองสุ่มรถนั่นเองนะครับทุกคนนะเราก็กดสุ่มไปเลยดูซิว่าเราจะได้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับท่านผู้ชมนะก็เราก็กดลุ้นไปเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับผมก็ลุ้นไป เราได้รถมา1คันนะครับท่านผู้ชมนะก็อันนี้ก็จะเป็นหมัดไฟแบบฟรีๆเลยนะครับผมนี่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านหน้าของเรานะครับผมก็จะเป็นพวกร้านค้านะ ก็เข้ามาดูนะครับผมนี่นะครับจะเป็นร้านค้าพวกหน้า อาจจะมีหน้ากากให้เราซื้อนะครับผมแล้วก็จะมีพวกบัตรไปเกาะลอยฟ้านะอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกสบู่นะครับเอาไว้อาบน้ำนั่นเองนะครับอยู่นะครับเบิกรถอยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็กดเบิกไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมกด H เบิกไปเลยนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปทำงานอาชีพตกปลานะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ โอเคโอ้โหสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับมีจุดเหินด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแต่คนน่าจะเห็นนะครับมีจุดเหินด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทำงานอาชีพตกปลานะครับท่านผู้ชมนะ ตกปลาก็อยู่ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับขับรถมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะครับเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อคันเบ็ดนะครับผมแล้วก็จะมีซื้อไส้เดือนนะครับโอเคนะครับเราก็ซื้อคันเบ็ดไปเลย 5,000 นะครับผมนี่ก็ซื้อไปเลยนะครับเราก็ซื้อไส้เดือนมาสัก2อันนะครับท่านผู้ชมนะครับซื้ออันเดียวก็พอนะครับเพราะว่า50 บาทนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ10 เหยื่อนะครับผมนะไส้เดือนนะครับ โอเคนะครับเราก็หาสถานที่ตกเลย ก็เดี๋ยวลองใช้เบ็ดดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ๋อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวลองหาดูก่อนมันตกได้ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวลองสถานที่ดูก่อนนะครับ อ๋อตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ไง เราต้องมาเบิกเรือก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็กด N เบิกไปนะครับโอ้โหเช่าเรือ 1,500 นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เช่าเรือไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เรือมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะขับเรือไปที่จุดสีแดงนะครับทุกคนจะเห็นอยู่ในแมปนะครับมันจะเป็นสีแดงๆนะครับผมก็เป็นจุดที่ตกปลานะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็จะขับเรือไปนะครับแนะนำนะครับผมให้มาประมาณ 3-4 คนดีกว่านะครับเพราะว่าเช่าเรือเนี่ยอยู่ที่ 1,500 เลยทีเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เสียเงินไปก็ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อมาเยอะๆนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่จุดสีแดงแล้วนะครับผมนะอุ้ยถ้าไปไกลก็คงจะแบบออกจากนอกประเทศเลยนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็ดับเครื่องไป นะครับเราก็ทำการตกปลาได้เลยนะครับผมให้แนะนำนะครับตอนนี้อยู่กลางทะเลละ แนะนำนะครับกด N นะครับตกปลาได้เลยนะครับนี่มันก็จะทำการตกปลาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นปะ โอเคนะครับ แล้วก็กดตกปลาไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกไปอีกนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับมันก็ทำการตกปลาแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยระบบใหม่นะครับแบบดีมากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับวิดีมากเลยนะครับนี่นะครับตกปลาแบบใหม่นะครับผมของเซิร์ฟ IRONPIE นะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยดีมากเลยนะครับตอนแรกมีเซิร์ฟตอนแรกมีระบบตัดไม้นะครับผมคิดว่ามันดีนะแต่เขาเอาออกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนนะแล้วก็กดตกปลาไปเลยนะจ๊ะ นะครับตกไปเลยนะครับ โอเค ตกไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาที่กระเป๋านะครับนี่นะครับเราก็จะได้ปลานะครับมีปลาดุกนะครับแล้วก็ปลาช่อนนะครับผมนะแล้วแต่ว่าเราจะได้ปลาประเภทไหนนะครับอาจจะเป็นปลาแซลมอนปลาฉลามอะไรประมาณเนี้ยอันนี้เราก็ได้ปลาช่อนปลาดุกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำง่ายนะครับผมมันก็แค่กด N ตกปลานะครับแต่ว่าต้องดูบริเวณด้วยนะถ้าเราออกบริเวณสีแดงไปนะครับเราก็ไม่สามารถตกได้นะครับเพราะว่าเขากำจัดแค่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับถึงจะตกปลาได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ IRONPIE นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะก็นะครับมาเล่นกันเยอะๆเนอะนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟ IRONPIE นะอัปเดตเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพตกปลานะครับผมก็สำหรับใครอยากจะมาตกปลาก็มาได้นะครับได้เงินดีด้วยนะครับตอนนี้ก็หมอตำรวจช่างนะครับตอนนี้ก็ยังรับหน่วยงานนะครับผมใครอยากจะเป็นหมอเป็นช่างก็สามารถมาสอบได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะสร้างแก๊งก็มาได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาชีพตกปลานะครับแปลกใหม่มากเลยนะครับแต่แนะนำนะครับให้มาสร้างแก๊งหรือว่ามาเป็นพวกดีกว่านะครับเอาเรือไปเนี่ยแนะนำว่าไปหลายๆคนดีกว่านะครับมันจะสนุกดีนะครับเพราะว่าถ้าไปคนเดียวมันไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถ้ามีคนแบบว่าแบบว่ายังไงอ่ะคือแบบไม่ใช้เรือแล้วอ่ะอะไรเงี้ยเราก็คุ้มนะเราก็ไปแย่งเรือได้นะท่านผู้ชม นะครับไปแย่งเรือได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับงานอาชีพตกปลานะครับใครอยากจะมาตกปลาก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมมาซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อด้วยนะครับให้แนะนำนะครับให้ทุกคนลงฝั่งนี้นะลงฝั่งนี้นะเพราะว่าพี่ลงฝั่งนู้นนะครับลงฝั่งผิดนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานอาชีพตกปลานะครับตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.